น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโพสต์ยาวกลางดึกครับผมโพสต์ยาวเป็นหน้ากระดาษเลยนะครับโพสต์ผ่าน Facebook อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงครับเกิดอีหยังขึ้นแล้วน้องโพสต์ว่าจังไดเดี๋ยวผมจะมาเว้าสู่ฟังครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผมที่ กวาดรางวัลใหญ่ๆระดับประเทศมาได้ถึงสองรางวัลในงานประกาศผลรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนั่นก็คือรางวัลรางวัลแรกเป็นประเภทยอดเยี่ยมนะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็ถูกเสนอชื่อ เข้าชิงรางวัลนะครับในสาขานักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมนะครับแล้วน้องอุ๋งอิ๋งกะ ชนะใจกรรมการแล้วน้องก็ได้รับรางวัลนี้มานะครับรางวัลนี้ต้องบอกก่อนนะครับเป็นว่าเป็นรางวัลที่คณะกรรมการเพิ่นได้คัดสรรเพิ่นได้เลือกมานะครับอ่าและน้องอุ๋งอิ๋งกับเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องนะครับความยินดียังไม่สิ้นสุดเท่าตรงนี้นะครับผมเพราะว่าอย่างหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่รู้ผลว่าอุ๋งอิ๋งได้รับรางวัลแรกแล้วนะครับ ก็ ต่อมาก็เป็นประเภทขวัญใจมหาชนที่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับก็ร่วมกันโหวตนะครับน้องอุ๋งอิ๋งกะเป็นหนึ่งในศิลปินหมอลำที่ถูกเสนอชื่อถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล เค เอ สาม นักร้อง ลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนนะครับแล้วน้องอุ๋งอิ๋งกะ เป็นคนที่ได้รับรางวัลนี้อีกนะครับผมกวาดมาถึงสองรางวัลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาขา นักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมนะครับและก็อีกหนึ่งรางวัลก็คือรางวัลสาขาขวัญใจมหาชน เค เอ สาม นักร้องอ่าสาขา เค เอ สาม นะครับผมลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนและน้องอุ๋งอิ๋งกะได้รับผลโหวตอย่างถล่มทลายนะครับผมกะ น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้รับรางวัลนี้นะครับผมโอ้เป็นที่ภาคภูมิใจของทั้งบอสโจยมนินเองทั้งแม่นอยพ่อเอกเองและก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนและก็ตัวน้องอุ๋งอิ๋งเองและก็ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งทุกคนนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้น้องอุ๋งอิ๋งได้รับอ่าเขาเอ่นว่าได้รับรางวัลนี้เนาะน้องกับภูมิใจนะครับแล้วกระทั่งบอสโจเองและก็แม่น้อยเองก็ภูมิใจครับแล้วพอหลังจากนั้นได้ออกมานะครับการมีบทสัมภาษณ์แม่น้อยแม่น้อยก็ถึงกับน้ำตาไหลเลยนะครับพี่น้องครับน้ำตาไหลภูมิใจในตัวลูกสาวแม่น้อยเบ้าคำหนึ่งผมแบบประทับใจหลายแม่น้อยบอกว่า เพิ่งรู้ว่าน้องถูกเสนอชื่อเข้าชิงถึงสองรางวัลแล้วก็บอกว่าแม่น้อยบอกว่าต่อให้หลานจะบ่ได้รับรางวัลอย่างแม่ก็ยังภูมิใจในตัวหลานคือเก่าแต่ว่ามือนี้อุ๋งอิ๋งทำได้ครับอุ๋งอิ๋งกวาดมาได้ถึงสองรางวัลโอ้โหเป็น เป็นที่น่าภาคภูมิใจของแม่หน่อยพ่อเอกแล้วก็บอสโจซอนุดนำนะครับผมอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ต้องขอบคุณ สิ่งที่ขาดบ่ได้คือขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่สนับสนุนอุ๋งอิ๋งให้ไทยอุ๋งอิ๋งมากประสบความสำเร็จในมือนี้แล้วก็ได้รับรางวัลใหญ่ๆระดับประเทศเลยโอ้โห สุดยอดอีหลีนะครับผมใช้เวลาเพียงแค่ หกเจ็ด เดือน อ่าเด็กน้อยคนหนึ่งสามารถก้าวขึ้นแบบก้าวกระโดดเฮ็ดให้เฮาเห็นถึงพัฒนาการของน้องเฮ็ดให้เห็นถึงความมุ่งมั่นทุ่มเทของน้องแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือน้องเป็นคนที่มหัศจรรย์จริงๆครับสมกับฉายาสาวน้อยมหัศจรรย์และน้องกับกวาดรางวัลใหญ่มาได้ถึงสองรางวัลโอ้โหภูมิใจแทนน้องอีหลีน้องอาละมือนี่นะครับผมทางบอสโจยมนินนะครับแล้วกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็น้องออมแอมนะครับน้องเพชรพลอยน้องชมพู่นะครับแล้วก็น้องนัทสุรศักดิ์นะครับก็ได้เดินทางไปที่โรงละครอักษรานะครับผม King Power นะครับเพื่อไปงานประกาศผลรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอ่านี่นะครับผม กะมาในลุคธีมสีน้ำเงินกันเบิดเลยโอ้โห หล่อสวยกันทุกคนเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก่อนอื่นนะครับบอสโจยมนินนะครับผมกับมาในลุคเป็นสูทนะครับใช้ใส่ชุดสูทสีอ่าน้ำเงินตัดกับสีครีมนะครับก็คือหล่อมากๆพอโจหล่ออีหลีมือนี่เนาะแล้วน้องอุ๋งอิงกับมาในลุคใส่สูทลาตีสีน้ำเงินเข้มนะครับมีแหวกตรงขานิดนึงนะครับผมก็สวยสง่ามากนะแล้วตอนน้องขึ้นไปรับรางวัลนะพี่น้องเอ้ยสวยอีหลีเราขอชื่นชมได้แบบ costume ห้องเสื้อนี้นะครับแล้วก็ แต่งหน้าทำผมโดยพี่แองจี้อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมเนาะที่ปรับลุคและก็เฮ็ดให้น้องอุ๋งอิ๋งแบบว่าสวยสง่าเหมาะสมแล้วที่ขึ้นไปรับรางวัลแบบอย่างภาคภูมิใจเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่ะแล้วพระเอกนัทสุรศักดิ์กับมาในสูทสีน้ำเงินอู้ยังรอเลยเนาะรออีหลี น้องออมแอม แล้วก็น้องชมพู่แล้วก็น้องเพชรพลอยกับมาในชุดราตรีนะครับราตรีสีน้ำเงินคือกันครับคือสวยแล้วก็หล่อกันทุกคนเลยครับพี่น้องครับอ่ะแล้วหลังจากนั้นนะครับผม หลังจากที่อุ๋งอิ๋งได้รับรางวัลแล้วนะครับหลังจากนั้นน้องกับโพสต์ Facebook กลางดึกเลยโพสต์ว่าจังใดครับพี่น้องครับผมเห็นแหละผมก็แอบแบบว่า แอบเซอร์ไพรส์แอบตรงเขาไปซองเลยนะพี่น้องครับว่าอาอุ๋งอิ๋งโพสต์ว่าจังใดเอาคือโพสต์ยาวแท้แทบบ่เคยเห็นอุ๋งอิ๋งโพสต์ยาวขนาดนี้มาก่อนเลยครับพี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งได้โพสต์ล่าสุดนะครับผมเมื่อเกือบประมาณเที่ยงคืนนะครับน้องอุ๋งอิ๋งโพสต์ผ่าน Facebook อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับน้องบอกว่า ผู้ที่แข็งแกร่งคือผู้ที่กล้ายิ้มให้กับความทุกข์ ผู้ที่มีความสุขคือผู้ที่หัวเราะให้กับอุปสรรค ขอบพระคุณงานขอบพระคุณงานในมือนี้เด้อจ้าที่เฮ็ดให้ลาหูว่าลาได้เข้ามาอยู่ในระดับหนึ่งของรายการคมชัดลึก และได้รับรางวัลนี้ขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของลา นั่นก็คือพ่อแม่พ่อโจ แม่นุชย่าสุภาพลุงอำนาจทีมงานสาวน้อยทุกคน ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่มอบโอกาสดีๆนี่ให้ลา จากเด็กน้อยคนหนึ่งที่ร้องเพลงตามตลาดนัด ได้มีโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ ที่มอบโอกาสนี้ให้หลา ได้ปั้นหลาขึ้นมาให้หลามีชื่อเสียงได้ขนาดนี้ หลาจะขอบ่ลืมพระคุณทุกท่านเด้อจ้า มื้อนี้หลาได้ฮู้ว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน ได้โหวตให้หลา ให้หลาได้รับรางวัลนี้ รางวัลนี้เป็นรางวัลชิ้นแรกของหลา และเป็นรางวัลที่หลาสู้ชีวิต หลาได้รางวัลนี้มา หลากะเศร้าเมื่อยแล้วจ้า ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อจ้า ที่เฮ็ดให้หลา ที่เฮ็ดเพื่อหลามาตลอด สู้นำหลามาเสมอบ่ว่าหลาจะเจอปัญหาอีหยังพ่อแม่กะ อยู่เคียงข้างหลาเสมอ หลามีปัญหาหยังพ่อแม่กะบ่เคยถิ่มหลา ฮักแพงหลาตั้งแต่หลาเข้ามาวงการ พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านก็ยัง support หลา ป้อนคำแนะนำดีๆให้หลาอยู่เสมอ หลามาได้ทุกมื้อนี้กับพ่อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เคียงข้างหลา และที่ลืมบ่ได้ก็คือพ่อโจ แม่นุช แม่หน่อย พ่อเอก พ่อทนาย ครู ครูทุกคนที่สอนหลา ต่อจากนี้หลากะลากะสัญญาว่าหลาจะตั้งใจทำงาน ตั้งใจสร้างผลงานออกมา และจะพัฒนาเจ้าของให้ดีกว่านี้ หลาขอบพระคุณ พ่อแม่ เอฟ ซี บ้านฮัก อุ๋งอิ๋งเออบ้านฮักหลาทุกหลัง และพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พี่พี่พ่อพ่อแม่แม่ในวงสาวน้อย เพชรบ้านแพงทุกคนเด้อจ้า ที่เอ็นดูและฮักหลามาตลอด หลาขอขอบพระคุณของฝากจากแม่ฮักในมือนี้น้ำเด้อจ้า ที่มา ที่เอามาฝากหลา ตั้งหลายอย่างหลาฮักพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเด้อจ้า อันนี้ก็คือเป็นโพสต์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ได้โพสต์กลางดึกนะครับ เป็นโพสต์ โพสต์ถึงความรู้สึกของน้องนะครับผมว่ากว่าน้องจะผ่านมาจนฮอดมือนี้ได้ จนน้องได้รับรางวัลใหญ่ระดับประเทศถึงสองรางวัลในมือเดียวนะครับ อันนี้คือเป็นความภาคภูมิใจของน้องเองแล้วก็ น้องที่จะขาดบ่ได้ที่น้องจะบ่ลืมพระคุณเลยที่คนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องนั่นก็คือ พ่อโจแม่นุชยาสุภาพลุงอำนาจ และก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน และก็พ่อเอกแม่หน่อย และก็ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่มอบโอกาสดีๆให้น้องเสมอมา แล้วก็ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านที่ ร่วมเคียงบาเคียงไหลน้องอุ๋งอิ๋งคอยให้คำแนะนำดีๆของน้องอุ๋งอิ๋งมาตลอด แล้วที่สำคัญคือพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านก็อยู่เคียงข้างลาบ่ว่าลาสิเจอปัญหาอีหยังบ่ว่าสิเจออุปสรรคอีหยังพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านก็อยู่เคียงข้างลาบ่ทิ้งลามาสบ่ทิ้งลา ตั้งแต่มือแรกจนฮอดมือนี้เฮ็ดให้ลาผ่านมาได้ จนฮอดมือนี้จนฮอดมือที่น้องอุ๋งอิ๋งประสบความสำเร็จ อันนี้ก็คือ เป็นที่น่าภาคภูมิใจของพ่อเอกแม่หน่อยพ่อโจแม่นุชยาสุภาพนะครับเป็นที่น่าภาคภูมิใจของ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งทุกคนเลยครับทุกคน ทุกคนซอยผลักดันให้อุ๋งอิ๋งมาประสบความสำเร็จในมือนี้ น้องอุ๋งอิ๋งก็เลยออกมาขอบคุณทุกๆคนนะครับผม สุดยอดอีหลีกราบหัวใจเลยย่อมหัวใจเด็กน้อยคนนี้น้องเป็นคนที่มีความคิดเป็นแบบผู้ใหญ่ บนอ่าเขาเอ่ยว่าข้างล่างเวทีน้องอาจจะยังเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งเป็นเด็กที่ใสซื่อมากๆเป็นเด็กที่ไร้เดียงสามากๆแต่พอขึ้นเวทีไปแล้วน้องเป็นผู้ใหญ่น้องสมบทเป็นราชินีเลยดุจนางพญาน้องไปร้องเพลงสร้างความสุขให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังตลอดระยะเวลาเจ็ดเดือนที่น้องได้อยู่ในวงการหมอลำตั้งแต่เขามาอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮ็ดให้เขาเห็นว่าน้องสู้มาตลอดน้องตั้งใจทำผลงานทุกมือออกมาได้ดีทุกมือเลยน้องบ่เคยยอมแพ้และน้องก็บ่เคยท้อถอยน้องสู้เพื่อ เอฟ ซี สู้เพื่อพ่อเพื่อแม่และกับประสบความสำเร็จในมือนี้กะขอชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมในความสามารถของน้องในความเก่งของน้องนะครับผมอ่ะและสุดท้ายนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องเหมาะสมแล้วกับรางวัลนี้คุณค่า สำหรับรางวัลนี้มากๆนะครับบ่าวโจดีไซน์นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งมากๆนะครับผม อ่ะนี่นะครับนี่ก็คือเป็นข่าวที่ผมได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋งโพสและก็เป็นข่าวที่น้องอุ๋งอิ๋งได้เดินทางไปรับรางวัลแล้วก็กวาดมาได้ถึงสองรางวัลผมก็ดีใจหลายๆมือนี้ผมดีใจถ้าไม่พูดได้เบิ้งคลิปผมก่อนหน้านี่นะผมถึงกับไห้เลยนะผม ผมลุ้นมากๆผมอยากให้น้องได้อีหลีแล้วน้องก็เฮ็ดได้เหมือนที่ ผมเหมือนที่ความตั้งใจของเฮาในฐานะ เอฟ ซี แฟนคลับที่เฮาเชียร์มาตลอดน้องเฮ็ดได้น้องประสบความสำเร็จเฮาก็ดีใจถึงกันน้ำถึงขนาดกั้นน้ำตาบ่อยู่เลยครับพี่น้องครับอ่ะสำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวโจดีไซน์กะจะขอลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับ ใครแม้ผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโจดีไซน์นำเด้อครับเด้อส่วน ในการอ่านข่าวในมื้อนี้นะครับผิดพลาดประการใดอ่านติดติดขัดขัดกับขออภัยนะครับผมบ่าวโจลุกขึ้นมาอ่านตอนตีหนึ่งกว่านะครับผมอ่ะเห็นน้องอิงโพสต์พอดีนะครับก็เลยได้นำข่าวสารนี้มาหยิบยื่นมานำเสนอให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับฟังกันนะครับส่วนมื้อนี้กะบ่าวโจดีไซน์ก็จะขอลาไปก่อนนะครับผมอ่ะ ตัดมือนี้แต่ว่าสิลงให้ตอนเช้านะครับสิลงให้เบิ่งนะครับผมฝากซอยเชียร์นะครับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโจดีไซน์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ